เฮ้ย มาไหนวะ เลือดร่างกายนะร่างกายนะ โอ้ โอ้ย รถตักโอ้ย เดี๋ยวมีใครอยากเล่น เล่นเตะไหม
เตะล้วนเหรอ
เตะล้วนอ่ะ
ไม่เคยเห็น
เฮ้ย มาไหนวะ เลือดร่างกายนะร่างกายนะ ออกมาออกมาออกที่ออกมาต่อยเดียวเลยออกดิ
ไอ้เสื้อเขียวกำลังดีจังวะ
เดี๋ยวหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วออกเลย
สามสิบวิ
โคตรฟิตเลยว่ะมาไหนวะเนี่ย
ฟิตฟิตฟิตกำลังดีมาก
ไอ้เสื้อขาวเสื้อแข็งนี่ไหน
แข็งแข็งแข็ง
รอยเสื้อเขียวหมด
มันจะไม่หมดง่ายๆ
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้ว เสื้อเดินเออ แรงเขาตกแล้วเฮ้ยเดิน
หนึ่งนาที
แรงเขาตกแล้วแรงเขาตกแล้วเราทีผ่านเอง โอ้ย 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 แรงไป แรงไป เปิดหน้าเลยครับโอ้โห รถตักโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันแข็งยังวะที่แต่ละถังมันหาไม่เลย มันกินเหล็กของว่าง
หนึ่งนาทีครึ่ง
เดินคู่เดินคู่แข็งแรง เป็นกล้ามด้วยเป็นกล้ามด้วย
ไม่เบรกไม่เบรก
เดินเป็นกล้ามด้วยนี่โอ้โหกูโอ้โห เบรก สั่งเบรกปล่อยเลยปล่อยปล่อย เฮ้ยเดินเดินเป็นกล้ามตรงเนี้ยเออรถถังอ่ะ เพื่อนมันไม่เหนื่อยเลยเนี่ย ไอ้ที่ไหน เวลาของเรามาแล้วเวลาของเรามาแล้วเพื่อนเวลาของเรามาแล้ว นับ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 น็อกดาวน์เนี่ยอย่างเงี้ย
เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เฮ้ยเวลาของเรามาแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเดินเดินหัวทนทนล้มแรงๆเออทำไมเนี่ย โอ้ย
ไม่หมดเลยนี่มันเหลือ
ดูดม้ามาไว้เนี่ย
สองนาที
นี่อยู่ท้ายนี่อยู่ท้ายนี่อยู่ท้าย เฮ้ยมันเล่นกีฬาแน่เลยพูดอย่างงี้ ครับ อุ้ย นึกถึงใครเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้ฝัน นึกถึงไอ้ไอ้กาแฟเลยแม่งเดินเดินไม่เหนื่อยอ่ะ ป๊อป ไปโอ้ย
เดี๋ยวนับก่อนนับก่อนนับก่อน
โอ้ ปล่อย โอเคที
อ้าวไม่ไหวแล้ว ขอโทษขอโทษนะครับผมมีแรงเดี๋ยวเจอกัน
โอ้
มีแรงเดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
พักพักพักก่อน
นี่เรานี่ตอนแรกๆนี่ดีดมากไหนครับเนี่ยใส่ไม่ยั้งเลย ไอ้นี่บอกรอเขาหมดแม่งรอรอกันเกือบหมดเวลา